หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะก็มีการประกาศ 10 อันดับดาราชายยอดนิยมประจำปี 2025 มานะคะก็ประกาศเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมานี้เองค่ะก็บทความข่าวนี้อยู่บน Sohu Entertainment นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครกันบ้างค่ะเขาบอกว่าเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวนะคะรายชื่อคำค้นหายอดนิยมเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกันในปี 2025 ลุคนะคะของชุดย้อนยุคใหม่ของเสี่ยวจานฉากร้องไห้ของเฉิงอี้แล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์ของหลิวอี้หนิงเองนะคะชื่อคุ้นหูเหล่านี้ก็ฉายแวบเข้ามานะคะในดวงตาของทุกคนบนโลกโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากเลยค่ะเมื่อพูดถึงการแบกรับละครนะคะเสี่ยวจ้านก็คือปรากฏการณ์อย่างแท้จริงละครของเขานะคะตำนานจังไห่ประสบ เขาเรียกว่าประสบปัญหาเซิร์ฟเวอร์ล่มกันเลยทีเดียวเพราะว่าความนิยมคนดูพร้อมกันเยอะมากๆนะคะในวันที่ on air ค่ะคะแนนบนโต๊ะป่านก็ 8.5 กันเลยทีเดียวนะคะก็เรียกได้ว่าล้มล้างความคิดที่ว่านักแสดงยอดนิยมขาดทักษะการแสดงไปค่ะเพราะว่าเสี่ยวจ้านนั้นทั้งหล่อทั้งยอดนิยมแล้วก็ทักษะการแสดงก็เลิศเลยนะคะที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือการผสมผสานตำนานวิญญาณจิ้งจอกแล้วก็องค์ประกอบด้านอวกาศเข้าเป็นเครื่องแต่งกายย้อนยุคแบบสมัยใหม่แม้แต่สถานีรถไฟใต้ดินของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังถูกถ่ายภาพนิ่งของเขาเอาไว้ด้วยความวุ่นวายของแบรนด์ต่างๆที่ต่อแถวรอต่อสัญญากับเสี่ยวจ้านก็ยิ่งวุ่นวายมากๆแล้วก็การต้อนรับของแฟนๆที่สนามบินก็ยุ่งวุ่นวายมากค่ะมีกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้เขียนไว้ในโลกของละครย้อนยุคนั่นก็คือเฉิงอี้แล้วนะคะการที่เฉิงอี้พยักหน้ารับหมายความว่าโปรเจกต์นี้มันต้องแบบมั่นคงนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วสู่ภูผามหาสมุทรมียอดสั่งจองล่วงหน้า 1.5 ล้านก่อนที่จะ on air แล้วก็ผู้กำกับได้ออกมาพูดเป็นการส่วนตัวว่าโอ้โหนักลงทุนยินดีจ่ายเงินให้เฉิงอี้ด้วยการเข้าร่วมโปรเจกต์ค่ะด้วยความสามารถอันโดดเด่นนะคะในการเรียกน้ำตาแล้วก็กระอักน้ำแดงของเฉิงอี้ของพวกเราก็ทำให้แพลตฟอร์มต่างๆก็เร่งเพิ่มตอนใหม่ให้เขาในชั่วข้ามคืนทุกครั้งเลยนะคะที่เขาร้องไห้ความจริงใจของผู้ชมในการโหวตด้วยรีโมทนั้นก็ยิ่งใหญ่กว่าคะแนนโหวตของแฟนๆมากเลยนะคะโอ้โหตายแล้วสงสารเฉินอี้เลยต้องร้องไห้ต้องกระอักเลือดนะคนดูชอบดูค่ะแล้วก็ตั้งแต่การร้องเพลงในรถไฟใต้ดินไปจนถึงการคลองจอในปีนี้ค่ะการกลับมาของหลิวอี้หนิงเป็นตัวอย่างที่ดีของแรงบันดาลใจในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะเพลงปิดท้ายของละครเรื่องคัมภีร์ร่วมฝันยังคงถูกเปิดซ้ำ ซ้ำๆค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะช่วงเพลงของไอ้นี่ด้วยเพลงของปรปักษ์จำนนค่ะปิดท้ายของละครปรปักษ์จำนนก็ถูกเปิดตามมาค่ะทีมงานโทรทัศน์นะคะก็พูดติดตลกว่าถ้าเขาไม่ได้มาร่วมงานกาล่าส่งท้ายปีเก่านะเรตติ้งคงต้องลดไปนะครึ่งหนึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้นะคะคุณหลิวอี้หนิงคงโดนแย่งตัวกันสุดๆเลยกับงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะไม่น่าแปลกใจเลยที่คนในวงการจะขนานนามเขาว่าเครื่องจักรที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาของวงการบันเทิงนะคะนี่ก็คือคุณหลิวอี้หนิงนั่นเองต่อไปเป็นคุณไปจิ้งถิงค่ะเพื่อนๆจากบทซางเหยียนนะคะในวันนี้วันไหนยังไงก็เธอทำให้ผู้หญิงนะคะทั่วโลกอินเทอร์เน็ตหลั่งไหลเลยกับความรักแบบผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างอบอุ่นแบบนี้นะคะ <laughs> แล้วก็ยอดวิวนะคะ34ล้านวิวในตอนเดียวของเขานะคะก็คือตอนที่1ตอนเดียวก็34ล้านวิวล้วนๆเป็นความสมดุลอันสมบูรณ์แบบระหว่างความไร้เดียงสาแบบหนุ่มสาวแล้วก็เสน่ห์แบบผู้ใหญ่อยู่ในตัวของคุณไปจิ้งถิงเลยล่ะค่ะว่ากันว่านักแสดงชายคนหนึ่งเนี่ยได้สมัครสมาชิกฟิตเนสในชั่วข้ามคืนหลังจากชมการแสดงของเขานะคะเพราะว่ากล้ามเนาะแล้วก็ความเท่ๆแมนๆค่ะก็เรียกได้ว่าต่อมานะคะในปีนี้เขามีหลายเรื่องมีละครไอ้ระทึกขวัญออกมาด้วยนะคะซึ่งคุณไปจิ้งถิงเองก็เท่มากๆเลยค่ะอันดับต่อไปนะคะก็เข้าสู่อันดับที่5ใช่ไหมคุณหวังอี้ป๋อนะคะก็ มีพิสูจน์นะคะให้เห็นว่าจุดสูงสุดของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ระดับท็อปคือการครองจอแม้ว่าไม่มีการถ่ายทำก็ตาม <laughs> คุณหวังอี้ป๋อไปนู่นเลยนะคะไปทำสารคดีนู่นเลยค่ะไปผจญภัยโน่นนี่นะคะแต่ว่าทีมงานก็ถือได้ว่าแบบระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคะในขณะที่คนอื่นๆกำลังยุ่งอยู่กับโปรเจกต์ซีรีส์ภาพยนตร์ของตัวเองนะคะแต่ว่าคุณหวังอี้ปอก็ไปโน่นเลยค่ะไปแข่งขัน GT3 ที่เลอมองโน่นนะคะไปอยู่ต่างประเทศ แฟนๆต่างกังวลว่าไอดอลของพวกเขาจะกลายเป็นแบบนักแข่งมืออาชีพไปแล้วหรือเปล่าต่างก็ติดตามวิดีโอฝึกซ้อมของเขาค่ะแฟนๆที่เรียกได้ว่ายังไงดีล่ะก็คือยังอยู่กับเขาแล้วก็หวังอี้ปอเองยังคงดึงดูดใจนะคะทั้งๆที่ไม่ได้มีผลงานละครหรือภาพยนตร์เลยถือได้ว่าหาได้ยากในวงการบันเทิงค่ะท่านต่อมาก็คือคุณหลี่เซียนค่ะด้วยความหล่อเหลาอันน่าทึ่งของเขานะคะสะท้อนถึงแก่นแท้ของหล่อแบบหรูหราเรียบง่ายค่ะเพื่อนๆอ่ะมองขึ้นเลย คุณหลี่เซียนของพวกเราเขาบอกว่าเป็นผู้ชายที่ดูหรูหราแต่ว่าเรียบง่ายนะคะเขาเพิ่งถูกขนานนามว่าหานซ่างเหยียน 2.0 ค่ะเวอร์ชั่น 2 นะคะแล้วก็ได้ปลูกฝังบุคลิกที่แบบดู simple ติดดินให้กับ CEO ผู้มีอำนาจผู้นี้ค่ะที่น่าประทับใจที่สุดคือเสื้อคลุมกันฝนที่เขาใส่ในละครขายหมดภายใน 3 ชั่วโมงเลยนะคะความสำเร็จด้านยอดขายของเขาทำให้แม้แต่สตรีมเมอร์มืออาชีพยังอิจฉาไปเลยค่ะผู้ชมต่างก็ถอนหายใจขณะชมละครด้วยนะคะประมาณว่าได้โปรดมอบพระเอกหนุ่มที่ทั้งแบบหน้าเดทแบบนี้แล้วก็มุ่งมั่นในอาชีพการงานแบบนี้มาให้พวกเราอีกเยอะๆเถอะนะคะโอ้ยแต่แล้ว <laughs> อ่านข่าวไปก็ขนลุกเลยนะคะมาที่คุณหยางหยางเป็นอันดับต่อไปนะคะคุณหยางหยางสลัดภาพลักษณ์ไอดอลของเขาทิ้งไปในคัมภีร์วิถีเซียนค่ะยอดสั่งจองล่วงหน้ากว่า8ล้านครั้งนะคะก็พิสูจน์ให้เห็นว่าผู้ชมยังคงนะคะชื่นชอบละครเซียนแบบเซียนเซียแบบแฟนตาซีแบบนี้ค่ะแต่ครั้งที่เขาถ่ายทำฉากต่อสู้ด้วยตัวเองด้วยนะคะถ่ายทอดสดแบบรอยฟกช้ำบนใบหน้าแล้วก็มีการแบบเขาเรียกอะไรมีแผลอะไรเงี้ยเกิดขึ้นแล้วก็ลบล้างนะคะฉายาว่าองค์ชายต้วนไปได้คือเขาแสดงเต็มที่แล้วนะอย่างนะคะแล้วก็เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพมากค่ะแสดงให้เห็นถึงการยอมรับการเปลี่ยนแปลงของเขาจากผู้ชมอย่างชัดเจนเลยนะคะก็แต่ก่อนคนชอบมองว่าอย่างเป็นคนแบบสำอางมากเกินไปเนาะไม่ค่อยแบบถ่ายทำฉากต่อสู้เลยแต่ว่าในเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนเขาก็ทำเองอะไรทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นใช้สตันน้อยมากก็ได้รับคำชมแล้วนะคะก็ดีใจกับคุณหยางหยางด้วยนะคะมาที่คุณจางว่านอี้กันบ้างค่ะมาแล้วนะคะจางว่านอี้ติดมาเป็นอันดับ8ค่ะเพื่อนๆก็ในด้านการแสดงของจางว่านอี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเขาทำให้ผู้ชมหลั่งน้ำตานะคะหลายเรื่องเลยแล้วก็ในเรื่องห้วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์ใช่ไหมล่ะแล้วต่อมาเขาก็ยังมีรักหวานๆนะคะกับจิงเทียนอีกด้วยแล้วก็ยังมีซ่อนรับชายาลักษ์กับหวังชูหรันอีกด้วยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็คือคุณจางว่านอี้มาในเรื่องทักษะการแสดงแล้วก็เรื่องของความสามารถในการถ่ายทอดบุคลิกที่แตกต่างกันนับพันเลยเขาเรียกว่านับพันบทบาทโอ้โหนี่ก็เวอร์ไปยังไม่ถึงพันบทบาทนะคะแต่ว่ามีคนพูดไว้แล้วว่าประสิทธิภาพของเขามีมากมากกว่าดาราที่ชอบสร้างกระแสนั่นเองนะคะคือเขาทำแต่งานไม่ค่อยมีข่าวอื้อฉาวใดๆขึ้นมาบนโลกอินเทอร์เน็ตด้วยสำหรับคุณจางว่านอี้ค่ะอันดับที่9นะคะคือคุณซ่งเวยหลงนะคะก็สะท้อนถึงภูมิปัญญาของการสร้างความมั่งคั่งอย่างเงียบๆค่ะโดยไม่ต้องพึ่งพาการปรากฏตัวในรายการวาไรตี้นะคะเขาไม่ชอบไปเพื่อนๆซ่งเวยหลงไม่ชอบออกวาไรตี้นะคะหรือว่ากระแสข่าวอื้อฉาวซุบซิบอะไรต่างๆนานาก็ไม่มีสักเท่าไหร่ผลงานอันทรงพลังนะคะทั้ง3ชิ้นได้กอบกู้ชื่อเสียงของเขากลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะหลังจากที่เขาก็ต้องรอให้หมดสัญญากับค่ายเก่าไปก็เบาๆเนาะก็2ปีเกือบ2ปี1ปีกว่าเกือบ2ปีกันเลยทีเดียวสำหรับกรณีของคุณซ่งเหวยหลงนะคะจากนั้นก็กลับมาได้อย่างลื่นไหลทั้งในละครที่เราได้เห็นอยู่นะคะก็มีหลายๆเรื่องที่แบบเขามาเป็นพระเอกแล้วก็กำลังได้ on air ด้วยอะไรด้วยถือว่าเป็นแบบโอกาสดีมากของคุณซ่งเหวยหลงนะคะต่อไปนี้ก็คงจะแข็งแกร่งในวงการบันเทิงแล้วล่ะค่ะอันดับ10นะคะติงอี้ซีของพวกเรามาด้วยนะคะซึ่งคุณติงอี้ซีนั้นหน้าตาของเขาก็มีความเก๋ไก๋มากเลยเขาบอกว่าเป็นพระเอกหนุ่มลักษณะที่เป็นปริศนาที่ยังไม่ได้รับการไขในวงการบันเทิงด้วยล่ะ <laughs> แม้ว่านะคะจะไม่มีละครเรื่องใหม่มาเป็นเวลา 1 ปีสำหรับคุณติงอี้ซีแต่ว่าเขามีถ่ายละครสต็อกเอาไว้ แต่ด้วยความร่วมมือทางธุรกิจของเขากับเติบโตขึ้นนะคะเขาก็เป็นแบรนด์เขาเรียกว่า brand ambassador แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลายแบรนด์เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะแฟนๆประจำต่างพากันกลับไปดู องค์หญิง 3 กันรอคุณติ่งวี่ซีของพวกเรานะคะบนโลกโซเชียล แล้วก็แน่นอนว่าขณะที่แฟนๆ ใหม่ๆ ก็ให้ความสนใจนะคะว่าเขานั้นจะผ่านวิดีโอรีเมคแล้วก็นักลงทุนกำลังวางแผนกลยุทธ์อันยิ่งใหญ่ เพื่อที่จะแบบให้คุณติ่งวี่ซีนั้นแบบได้ขึ้นเป็นเขาเรียกว่าดาราที่อยู่ในระดับแถวหน้าปังปุริเย่นั่นเองนะคะ ประกายเจิดจ้าค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็คือน่าจะเป็นหลัวแห่งชาตินะ <laughs> เป็นหลัวนะคะที่ทำให้ รั้วกำแพงเมืองจีนมีความแข็งแกร่งนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เห็นถึงอันดับแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างตรงใจเพื่อนๆไหมเอ่ยนะคะ อันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นเสี่ยวจานนะคะ โอ้ยแต่ละถอนหายใจ <laughs> ทุกโพลเลยนะเสี่ยวจาน แล้วก็อันดับ2นะคะก็อย่างที่รู้กันนั่นก็คือเฉิงอี้ค่ะเฉิงอี้นะคะ เสี่ยวจานเฉิงอี้ แล้วก็หลิวอี้หนิง แล้วก็มาไปจิ้งถิง แล้วก็หวังอี้ปอ แล้วก็หลี่เซียนค่ะหยางหยาง แล้วก็จางว่านอี้ซ่งเหวยหลง แล้วก็ปิดท้ายด้วยติ่งอี้ซีนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ